ฉันเป็นเอลซ่าปีใหญ่ที่สุดแล้วก็มีพลังน้ำแข็งด้วย ฉันน่ารักที่สุดเลย เอ้าน่ารักที่ไหนผมยุ่งเนี่ย ใช่ค่ะวันนี้เด็กจิ๋วนิวทอยนะคะจะมาแนะนำบาร์บี้สีชมพูค่ะที่เราจะ แกะเราต้องมีอะไรคะกรรไกรให้ท่านผู้ชมเลือกค่ะว่าจะเอาสีไหนดีคะ
ฮะกรรไกรต้องเลือกด้วยเหรอคะ
ให้เลือกค่ะเป็นมุกเป็นมุก
อ๋อสีแดงค่ะสีแดง
อันนี้เด็กคิดเองค่ะ
สีแดงค่ะ
สีแดงนะมันจะอันตรายนะ
อ่ะนั่นสีฟ้าค่ะ
โอเคค่ะ เอาสีไหนกันแน่คะ
อ่าสีเหลืองค่ะ
เฮ้ยสีเหลืองไม่มีค่ะมีแต่สีฟ้ากับสีแดงค่ะ
สีฟ้าค่ะ
โอเคนะ
อ๋อเดี๋ยวยังไม่เห็นกล่องเลยค่ะโชว์กล่องก่อนได้ไหมคะ
อ๋อ กล่องงั้นเดี๋ยวพวกเธอไปรอข้างๆก่อนแล้วกันนะจ๊ะ โอ๊ยกล่องเกือบควัน บอกค่ะว่าราคาเท่าไหร่ก็จะเป็น50 0
ฮะ
50 0
50คือเท่าไหร่คะ
คือไม่รู้
500ค่ะ
อ้าว500ค่ะกำลังเกือบพูดพอดีเลยคืออันนี้500 บาทค่ะคือแพงมากด้านหน้าค่ะเขาก็จะมีบอกว่าตัวของเราเป็นตัวนี้ค่ะ เขาจะมีเหมือน ประกอบฉากตกแต่งข้างหลังแล้วแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่านี่ วิธีเล่นค่ะวิธีเล่นก็คือเราหุบกระโปรงมันได้ด้วยค่ะ
ใช่เหรอคะ
มันเป็นแบบเนี้ย
มันใช่เหรอคะ
ใช่มันบอก
เขา
เดี๋ยวก่อนนะคะหรือว่าอันนี้ตัวเดียวกันแล้วเขามีแบบ3แบบ
เหรอ
เรา3ตอนหรือเปล่าคะ
แคมูลไม่อยู่เหรอคะ
ใช้มือไม่อยู่ค่ะทำงานอยู่ข้างนอกค่ะ
อ่ะแกะเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แกะเลยดีกว่าค่ะ คือบาร์บี้นะคะมันแกะยากมากเลยค่ะคือแบบว่า จะไม่ให้เด็กเล่นเหรอคะตาเขาสวยมากเลยนะคะคือตัวเขาจะเป็นแบบกากเพชรระวิบระวับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีสร้อยสีทองก็ แบบ
โอ้ยสีเงินไหมฮะ
สีเงินค่ะแล้วก็จะเป็นสีเงินสีชมพูกระโปรงก็สีชมพูอ่อนสีชมพูเข้มตั้งชื่อเลยดีกว่าค่ะชื่อบาร์บี้แฟชั่นนะคะบาร์บี้แฟชั่นโชว์ สุดท้ายมันจะมีกระเป๋าด้วยนะเราวิบระวับเลยของให้ดูสดๆนะที่ของก็คือมัดเหมือนหนังยางเปล่าๆค่ะ มัดเป็นหนังยางธรรมดานะคะอ้าวเช้าแล้วเราไปเดินเที่ยวกันเลยค่ะอุ๊ยลืมอาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปเลย อุ๊ย นั่นเหรอบรรดา princess นี่ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า พันเซลเธอมาจากเมืองอะไรคะ ฉันไม่ได้อยู่ในเมืองฉันอยู่ในบนปราสาทนะแล้วเธอล่ะฮะมาริโพซ่า ฉันมาจากเมืองดอกไม้ แล้วเธอล่ะแค่เนียมาจากที่ จำชื่อไม่ได้ เมืองคริสตัลจ้าแล้วพันเซลฉันอยากผมยาวจังเลยฉันต้องไปเดินแฟชั่นโชว์นะต้องทำยังไงฮะก็เธอต้องหวีผมเยอะๆนี่ฉันมีผมเยอะเลยผมยาว ทุกคนเลยตะลึงไปหมดเลยค่ะงั้นฉันขอลงไปในเมืองของฉันก่อนนะปีนขึ้นไปบนปราสาทดอย เธอฉันจะไปเดินที่แฟชั่นหรือที่แฟชั่นนี่ชิงช้าสวรรค์ด้วยเธอจะไปไหม ใครไปตามฉันมาเลยเย้ฉันขอไปด้วยเอาล่ะนี่คือชิงช้าสวรรค์เธอย่ำขึ้นไปเลย ว้าวฉันไม่กล้าแล้วฉันจะขายกระโปรงหนี ใครจะเยี่ยมชิงช้าตามสวรรค์มาเลยค่ะ ไอ้ฉันขอไปเล่นด้วยชุดฉันเรียบร้อย ว้าวสนุกจังช่วยด้วยช่วยด้วยฉันถูกธนูยิงมาธนูเนิร์ฟจ้า
ใครยิงเธอมาจ้า
ปีศาจร้ายโหดดูสิ มีใบธนูด้วย นี่พวกเธอมันดึกแล้วฉันว่าพวกเธอมานอนในบ้านฉันดีกว่า พวกฉันสองคนนอนไม่ได้เลยเบียดอยู่ อ้าวทำไมพวกเธอตื่นกันหมดเลยอ่ะก็แค่ทำเนี่ยเราก็มองมาโดนฉันหมดเลยอ่ะ นี่โชคดีนะที่เธอยังไม่เจอปีกของมาริโพซ่านะแยงกว่านี้อีกนะเดี๋ยวฉันจะทำให้ดูกระโปรงฉันถูกได้แต่ว่าฉันไม่ค่อยมั่นใจนะ โอ้โอ้โอ้ <laughs> ก็บอกแล้วไงว่ามาริโพซ่าใหญ่กว่าอีกปีกฉันอลังการมาก กระโปรงฉันก็อลังการมากเราเป็นเพื่อนร่วมใหญ่กัน
ฮะเพื่อนร่วมใหญ่ <laughs>
เธอฉันขอกลับก่อนนะฉันจะไปบนดอยฉันเหมือนกันนะสำหรับคลิปนี้ลากันนะคะกับบาร์บี้แฟชั่นค่ะ